มาต่อกันจากคลิปที่แล้ว ตอนนี้ในไทยมีใครถูกเพกาซัสเจาะโทรศัพท์บ้างนะ จากการตรวจสอบถึงกรกฎาคม 2565 ด้วยความร่วมมือของ Citizen Lab Digital Reach และ iLaw เราพบว่ามีประชาชนคนไทยอย่างน้อย 35 คนที่ตกเป็นเหยื่อของสปายแวร์เพกาซัส สำหรับช่วงเวลาที่ทุกคนถูกโจมตี เกิดขึ้นระหว่างปี 63 ถึง 64 ซึ่งก็ตรงกับช่วงกระแสของการชุมนุมพอดีเป๊ะ รวมทั้งคนที่ตกเป็นเป้าหมายส่วนใหญ่ ก็คือประชาชนที่แสดงออกว่าเห็นต่างกับรัฐบาลนั่นแหละ ในที่นี้แบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรก กลุ่มนักกิจกรรม นอกจากแกนนำคนสำคัญสำคัญเช่นทนายอานนท์ รุ้ง หรือไผ่ดาวดินจะถูกเจาะแล้ว นักกิจกรรมคนอื่นๆที่ทำงานอยู่เบื้องหลังก็ถูกเจาะด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เรายังพบว่ารัฐบาลมีความพยายามที่จะหาแหล่งเงินทุนของม็อบ นั่นจึงทำให้แม้แต่ผู้บริจาคเงินอย่างทรายเจริญปุระก็ตกเป็นเป้าหมาย รวมทั้งแชมป์ที่ถูกเจาะมากที่สุดตอนนี้ ก็คือน้องสมาชิกกลุ่มแนวร่วมมทที่ใช้ชื่อของเธอเป็นบัญชีเปิดรับบริจาคนั่นเอง ต่อมากลุ่มนักวิชาการ ได้แก่อาจารย์ประจักษ์ อาจารย์พวงทอง และคุณสฤณี โดยทั้ง 3 ท่านก็มีจุดร่วมที่เหมือนกัน คือเป็นนักวิชาการที่มักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลผ่านโซเชียลมีเดียอยู่เสมอๆ กลุ่มที่ 3 กลุ่ม NGO ประกอบไปด้วย iLaw องค์กรที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญจำนวน 2 คน และผอ.ของมูลนิธิภาษาวัฒนธรรม ที่ในช่วง 2-3 ปีมานี้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการหายตัวไปของวันเฉลิม กลุ่มสุดท้าย กลุ่มนักการเมือง ประกอบไปด้วยคนในสังกัดพรรคก้าวไกลทั้งเลขาธิการพรรค สส.เบญจาผู้อภิปรายเรื่องงบประมาณกษัตริย์ คุณปกรณ์ ผู้ช่วยของสส.รังสิมันต์โรม รวมทั้งอาจารย์ปิยบุตร และคุณช่อพรรณิการ์ก็ตกเป็นเป้าหมายของเพกาซัสด้วยเช่นกัน นี่ยังไม่รวมคนจากแวดวงอื่นๆ หรือคนที่เปลี่ยนโทรศัพท์ คนที่เอาเครื่องไปล้าง หรือคนที่ใช้ Android ซึ่งไม่สามารถตรวจพบได้ ดังนั้น คนที่ถูกเพกาซัสเจาะจะต้องมีเยอะมากกว่านี้แน่ๆ ไหนว่าเอาไว้ใช้แค่กับคดีอาชญากรรมร้ายแรงไง แบบนี้มันผิดกฎหมายชัดๆ กับคนที่มีความคิดเห็นอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล พวกเขาเปรียบเสมือนอาชญากรเหรอ แล้วถ้าเราไปดูเอกสารการซื้อขายของผู้ผลิตเพกาซัส ก็จะพบว่าต้องจ่ายเงินรายปีให้กับบริษัท NSO Group ปีหนึ่งมหาศาลเลยนะ อย่างของประเทศโปแลนด์ในปี 60 อยู่ที่ 200 ล้านบาท หรือของประเทศกาน่าในปี 58 อยู่ที่ 354 ล้านบาท แล้วกับประเทศไทยที่เจอว่ามีการใช้มาตั้งแต่ปี 57 ล่ะ จนถึงตอนเนี้ยจะเป็นกี่บาทแล้วนะ